ปกติฉีดแบบฉีดประมาณไหนตรงไหนบ้างฉีดให้ดูนิดนึง
ตรงข้อมือตรงข้อมือครับ ง่าย ๆมากเลยคือ
ค่ะ
ผมจะฉีด
ปื๊ดหนึ่ง
ปึ๊ดหนึ่งแล้วก็
ไม่งั้นจะเยอะไป
ต้องแค่แตะพอแตะพอครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ถ้านอกจากบริเวณข้อมือฉีดตรงไหนอีกไหมคะ
บนข้อมือก็ฉีดอีกสองที่ที่จะฉีดประจำก็คือท้ายทอย
ค่ะ โอเค
ท้ายทอยแล้วก็ตรงข้างหน้าคอ ก็คือหน้าหลัง
ค่ะ อ่า
ข้างหน้าคือง่าย ๆ มากเลย เพราะว่า เรามีคนอยู่รอบตัวเราเนาะข้างหลังก็เพื่อที่เวลาเราเดินผ่านเนี่ย
ค่ะ
เขาจะได้หันหลังมามองเรา แบบ
ค่ะ
เวลา
คุณหมอเขารอบคอบนะคะ
เดินผ่านปุ๊บ
ค่ะ
แสดงว่าคื
อ่า นี่คือยังไงให้พี่ตามกลิ่น
อหน้า หมายถึงว่าหน้าเราอะหน้าเรามันมีเขาเรียกว่าพลังออร่าของหน้าเรามันจะแผ่ไปแค่ข้างหน้า
ค่ะ อ่า
แค่ข้างหน้าอย่างเดียวเพราะว่าข้างหลังเราไม่มีหน้าแล้ว
เราก็เลยต้องให้กลิ่นเป็นหน้า
ถูกต้องแล้วก็
เพื่อที่จะพุ่งออกไป
เราก็อยากจะทำไงให้เราเขาเรียกว่า หล่อขึ้นสวยขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องมีอะไรข้างหลังถูกไหมอะไรข้างหลัง
อ่าฮะ
ซึ่งน้ำหอมก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกอาวุธหนึ่ง
ค่ะ
ฉีดปุ๊บ ข้างหลังเราแจ่มละ
แจ่มเลย
แจ่มปุ๊บเราเดินเขามองเราสมมติว่าเขามองเรา
ค่ะ
ปุ๊บมอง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 อ่ะถ้าเขาไม่สนใจเราเขาอาจจะ มองผ่านไปแต่ว่า
ค่ะ
เราก็มีอีกเขาเรียกว่าอีกอาวุธหนึ่งก็คือกลิ่น พอปุ๊บหอมปุ๊บเฮ้ย หอมเขาอาจจะ
หันกลับมา
บวกกับหน้าเราที่เขาแบบอาจจะแบบ บวกกับไม่ คือ ไม่รู้ว่าตัวเองหน้าตาดีขนาดไหนแต่ว่า อย่างน้อยมีกลิ่น อย่างน้อยมีกลิ่น
ที่หอม
คืออ่ะผมอาจจะเป็นสเปคของคุณหลาย ๆ คน แต่ว่า
ใช่ไหม ค่ะ
ผมก็อาจจะไม่ใช่สเปคของใครหลาย ๆ คนก็ได้
ค่ะ
ใช่แต่ว่าพอเรามีกลิ่นช่วยเนี่ย ผมก็อาจจะทำให้คนที่เขาแบบเฮ้ยคนนี้ไม่ใช่สเปคอะอาจจะแบบเฮ้ยพอฉีดปุ๊บว่าโอ้ยคนนี้แม่งสเปคเลยว่ะ
อ่า